เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมันยิงกันอยู่ด้านนอกด้วย
เฮ้ยอ่าแน่ เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงตรง
ไปวิ่งอยู่เต็มเลย
เฮ้ยข้างใน
อู้
ยิงตาหัวครับ
นี่หลังหินนี้หลังหินนี้
Yeah, boy.
หลังหินตรงสโมก
เฮ้ยเลือดลดไวว่ะ
ไปนึงไปนึง
สวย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 
โอ้ตรงนี้อีกสามศพยัดเข้
อ้าวปั๊มน้ำจะเสร็จอยู่แล้ว
แยกเดียวมีทุกมุมเลย
เหี้ยสามแห่ง
เออ
ไอ้แม่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวทิ่มหัวทิ่ม เฮ้ยแต่เมืองนี้ฟูอยู่นะ เมืองนี้ฟูอ่ะโกโลก้าอีกมั้ง หรือเปล่าวะไม่
โกดังเยอะโกดังน่าจะรวย
เออโกดังเยอะ
เฮ้ยเออหลอนแน่เลยดิ
นี่ไงเห็นไหม
อ่า
ได้ยินเสียงนิดนึง
เออโชว์หิวไว้หน่อยโชว์หิวไว้หน่อย
ไปครับ แต่ถึงไม่แต่ไม่ได้เปิดกล้องนะไม่ถ้าพรุ่งนี้น่าจะเปิดกล้องได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอากล้องมา
เฮ้ยเอาแล้วมันเหลือ 25ตัวแล้วอ่ะ
ใช่เหรอเชียร์เรามาทำอะไรกันก่อนทีนี้ไม่เป็นไรเราถือว่าวันนี้เราจะได้6ไก่ไก่ละ2เกมไอ้ไก่ละ2แมปเฮ้ยราเซียราเซีย
ใช่
Marked a location.
ราเซีย
โอเคไหม
ไป
ไป
เฮ้ยนี่รอบนี้ไม่ได้เก็บไอ้นี่มาเลยวะ
เฮ้ยหายมือเต็มเลย
เฮ้ยเฮียมีรถ
ตัวเดียวตัวเดียวเออไว้ เลือดมันหายนะ
เพื่อนมันอยู่แถวนี้แหละเพื่อนมันอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ใช่
มองให้หน่อยมองให้หน่อย
เฮ้ยไม่มีสโมกเลยไม่มีเลย
เหรอ
เชี่ยมีอยู่6ลูกแป๊บนึง
ใช่ใช่
เดี๋ยวดิสมองให้เติมยาไปก่อนเลย
โอ้เขากำลังออกเลยนะ
เชี่ยดิกำลังพิมพ์ข้อความเลย
ใช่
มี M24
โอเคโอเค
โอ
เฮ้ยโอ้เก็บไม่ทัน
้
โอ
เก็บไม่ทัน
้ โอ้โ
แหม
โอ้เก็บไม่ทัน
หโยกโยก
รวย
เฮียเก็บช็อตนี้
โยก
มากรวยมากรวยมาก
ไม่ทัน
นี่
โอ้แม็กลงแม็กดำไม่มีเหลือเลยเหรอ
เฮ้ยคนหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เจ็บจี๊ดแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วบนหินบน หิน
โอเค เดี๋ยวเราต้องจัดมันเลย
น่าจะใช่นะลองฉีกดูดิฉีกได้
โอเคได้ได้ได้
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่นอนอยู่นอนอยู่
หินซ้ายใช่ปะ
หินนี้เลย
ใช่
หินมาร์กเลย
ฉีกมากับดี้หน่อยคนนึง
สโมกนะ
ไอพีชิกขายมาเนี่ย
ไป
ร่วงเลย
สวย
ยิงตาหัวครับ ตรงนี้มี airdrop เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย่
เฮ้ยอ่าแน โอ้ซ้ายขวาเลยว่ะ
ไปเลยไปเลย มันยิงกันอยู่ด้านนอกด้วย
มีกันเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ด้านนอกขวา
ใช่นี่
ใช่ใช่
แล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงโอ
ไปวิ่งอยู่เต็มเลยโอ้เต็มเลย
เฮ้ยคะแนน้วิ่งกันลุย
ระวังซ้ายไกลระวังซ้ายไกล
เหลือซ้ายตัวเดียวเหลือซ้ายตัวเดียว
หลังหินหลังหิน
ยิงน็อกไปแล้วสองคน
โอเค เจ็บมากเจ็บมากคานมาได้
จะส่องสโมกกัน
ขามไม่ได้ขามไม่ได้
โอเคโอเค
ไประวังขวานะ
โอเค
เชียร์ละมองไม่เห็น
ซ้ำจะซ้ำให้มันจะไอ้นี่เพื่อน
ไอตัวหลังหินเจ็บเมื่อกี้
โอเค ซ้ำให้
ตายเลยตายเลยมันตายเลย
เหลือขวาปะ
เหลือขวาเหลือขวาเหลือขวาใช่
ขวา เฮ้ยเอ้าหุยตัวแม่งวาร์ปได้ นี่หลังหินนี้หลังหินนี้หลังหินตรง smoke
โถมเนตรครับ
หลังหินตรง smoke นะ
โถมเนตรครับ
เฮ้ยนั่นไง
กูป่าไม่ถึงเหรอวะ โถมเนตรไปไม่ถึงยังไงวะ
เขาหัวพิษ เจ็บมาก
โถมเนตรไปไม่ถึงเลยอ่ะ
ร่วงเลย เฮ้ยตรงนั้นมันมี
โอเค
flare กันด้วยข้างหลังนะ
อ่าใช่ใช่ อันนี้มันเมืองเก่าเหรอปะเนี่ยที่เราฟาร์ม ฮันเละเมืองเก่าเหรอ
เอ้ยใช่เปล่าวะเออใช่ว่ะ
ฮันเละเมืองเก่าเหรอ
<laughs> ใครไปต้องนาน
กลับมาที่เดิม ไอ12จอเล็กก็เห็นได้ไงยามซ้ายใช่ใช่จอมันเล็กมองไม่เห็น
เฮ้ยรถมา เฮ้ยพี่รถมา
ไหนอะสอง
รถมาเหรอ
ไอ้เหี้ย
เจอเลยนะสอง
กูอยากรถ
เฮ้ยมันล่วงสองอะ
ยิงมัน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 
ล่วงสองเลย
สองอยู่ในสโมกไว้สอง
เค
เติมยาก่อน มันยังมีอีกมันยังมีอีก
โอเค
แม่งมาจอดพอดีแล้วแม่งโล่งแล้วถอยไม่ได้แล้ว เลือดลดไวว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวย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 หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวหมดตี้เลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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  เฮ้ยระวังเน็ตดีนะปาไป3 ลูก
Marked a location.
โอเคโอเค
ขอบ๊อบด้านข้ามมาดูได้ครับได้ครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับให้แคปเลย
ดีนะมันไม่ซ้ำสอง
เออ
โอ้ตรงนี้อีก 3 ศพยัดเข้
เอาปั๊มน้ำจะเสร็จอยู่แล้ว
โอ้โห
<laughs> ก็ว่าทำไมคนมาลดไว โอ้โหแยกเดียวแล้วดูวงเลย
ผัดกันไม่พักเลย
เออ
ใช่แยกเดียวมีทุกมุมเลย
เหี้ยสามแห้ง
เออ
ไอ้แม่
โอ้
สาม
<laughs>
โหดูดิ
แห้งว่ะสาม
ครบอ่ะ
จอดรถโคตรเท่เลย
แห้ง
เนี่ยคันเนี้ย
เออเท่ว่ะมันก็แบบเออว่ะ มุมจริงว่ะ
สามแห้งสามแห้ง
ไอ
เติมน้ำมัน
ไปเฮียแยกเดียวเหลือ5คน โคตรเยอะนี่เก็บ
โอ้โหดูวง
flare ไว้ครับเก็บ flare ไว้ยิงตอนที่มันแบบต้องใช้จริงๆแล้ววงอย่างนี้เหลือ5ตัว
อีกห้าตัวนะ เฮ้ยเหมือนมีเสียงว่าเมื่อกี้นะใช่ไหม
เฮ้ย มี
เฮ้ยนี่ไงวิ่งออกมาแล้ว ขวามาขวา
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เหลือตัวเดียวละ เหลือตัวเดียวละ
โอเค
โอ้โหยังจะขับมาเจออีกนะนั่นนี้
อ้าว ก็เหลือตี้มันนะ เหลือตี้มัน
ใช่
อ่ะอันนี้แป้งนมนี่ผู้หญิงบอกว่าวะถ้าจำไม่ผิด
จะเป็นผู้พิสูจน์ความจริงให้
เออ
อยู่ไหนครับอีกคนนึงอยู่ไหนครับ
หมดแล้วหมดแล้วตีนี้หมดแล้วอ่ะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ซ้ำนะ ตัวที่
สองสองยิงตัวท้ายตายเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
โกดังเนี้ย
โอเค
โอเค ได้
ป่ะป่ะป่ะเหี้ยแล้วไงเหลือตัวเดียว เฮ้ยเราไปเอาดาเซียเราไหม
เราควรแยกกันหาไหม เออ
ได้ได้
อืม
อุ้ยรถเป็นโคตรไวเลยวะพี่พีท
เอออันนี้ถอยหลังนะเนี่ย โคตรซิ่ง
เชี่ยเหลืออยู่คนเดียว
<laughs>
ก็แม่งแบบเออมันขี้งกไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวขับแยกหาช่วยกันหา
ได้ได้ได้
ดูวงดิ มันใหญ่จริง
เจ้าที่มาไล่
เอองมโอ้โหแล้วคนเดียวอะงมเหมือนงมเข็มใน
เจ้าที่มาไล่
ไอ้มันไก่เลยมันดี
มหาสมุทรอะ
จริง
บอกว่าที่ไอ้ห่าเอ้ย
<laughs>
คือถ้ากดตายแล้วสามารถดูได้มันอยู่ไหนนี่คือกดดูแล้วอะ อยู่ไหนครับแต่เองออกมาได้แล้ว พ่อแม่ให้อภัยแล้ว
โหแล้วมันมีบ้านมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
เอาศาลพระภูมิมาตั้งแยกกันคนดูบอก <laughs> จริงๆผูกผ้าสามสีไปเลยอะตรงกลางสามแยกอะโอ้โห
นี่ มันคือสามแพร่งอ่ะตรงเนี้ย
แม่งแต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้โคตรมันเลยนะแม่งมา
อืม
อืม
กันไม่พักโคตรเยอะ
สามแพร่ง สามแพร่ง
ใช่ คนละมุมเลย
ไม่เปิดไฟพอ
<laughs> ไอ้ยคนสุดท้ายเราต่อยกันป่ะทุกคนเออ
แต่เราอะอยู่ตรงกลาง โอ้โหจะเจอมันหรือเปล่าคนสุดท้าย
ได้นะ อ่าถ้าเกิดเราเจอต่อยมันไหม
ได้ได้ได้
ลุมต่อยลุมต่อย
ได้เลยได้เลยขอเจอก่อนตอนนี้ <laughs> ขอเจอก่อนตอนนี้
ได้แม่งโอ้โหแม่งน้ำมันหมดเลย
วงอย่างนิ่ง
คือมันลงไปว่ายน้ำยังได้เลยอะตอนเนี้ย
ถ้าเอ๋อยู่เปล่า
ไม่เอา
จะเอาอะไร
ไม่เอา
กินข้าวดิข้าวมันไก่
เดี๋ยวค่อยกิน
จะเข้าไม่เข้า
แต่เดี๋ยวค่อยกิน
เจอแล้วก็ป่องทำไมวะ ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยมีคนยิง flare อยู่หน้าดิ อยู่หน้าดิเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้าวันนั้นไงใครยิงวะ SE แม่งเอ้ย
แต่ได้ขอบคุณนะที่มึงยิง flare เพราะถ้ามึงไม่ยิง flare กูก็คงไม่มาหา
โอ้ย airdrop ตรงนี้
อุ้ยเชี่ยไก่ด้วยนะ
อ๋อเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วพีท
นี่เขานับด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
นับด้วยได้ไหมอ่ะ
วันนี้ไปเคลียร์ให้มันจบๆไปเลยดีกว่าพีท
วิ่งอ่ะ ได้ได้ไม่ต้องถึงมือนะไม่ต้องให้ถึงมือ
ได้ไม่ต้องถึงมือ
อย่าให้เห็นหน้ามัน <laughs> เออ
ข้างหลังวะแฟร์
เออเลยมาแล้วนี่หว่า มันยิงแถวเนี้ย
อืม
มันยิงในทุ่งด้วยว่ะ มันไม่ได้ยิงในหมู่บ้านนี่บ้านนี้
Watch out!
ไม่หรือเปล่าวะหรือยิงในหมู่บ้านวะ ไม่ชัวร์
เปิดสองเปิด
ล่าเลยละกัน จะเจอไหมเนี่ย สองได้สโมกปะ
เปล่าเปล่าเปล่า
น่าจะอยู่แถวบนนี้แล้วล่ะสอง บนนี้มีสโมกอยู่สอง
จะจบแล้วดีนะเนี่ยมันยิง flare ไม่งั้นแบบ
อืม
อีก 2-3 วงอ่ะ
แปลมันใช่ไหม
ใช่ใช่
ยิงเรียกมันหน่อยยิงเรียกมันหน่อย
มันอยู่แถวนี้แหละทุกคนค้นเฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดแม่งหลุดมือได้ไงวะ
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ต้องค้นหา
ระเบิดสองระเบิดสอง
เออ มันกีบเลย
อืม
มันอยู่หลังคาปะเนี่ย
ไม่รู้ว่านี่ค้นละค้นละงั้นรื้อละ
เช็คหน่อยเช็คหน่อย ตอนนี้มันกำลังมองเราแล้วก็กำลังหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักอยู่
เฮ้ยปัญหากูอยู่วะเฮ้ยมึงหากูไม่เจออะไรเงี้ย
เออแบบเอ้ยไม่หากูไม่เจอเว้ย
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
<laughs> เฮ้ย ขวา เนี่ยเมื่อกี้มีใครกิกไหม
ไม่มีไม่มี
บอบอ
นี่พีทเอ้ยมันปลาอุ้ย
เอ้ยชัด
โอ
มันปลาใส่
เลย
้ย
พีทแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอากูเฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โซบีเลยโซบีเลยมันออกไปยิงพีทน่ะ
กิ๊กใครกิ๊กมาเรียบร้อยกิ๊กเลย
แม่ง เออ
<laughs> มีคนแห้งว่ะ
เมื่อกี้คิดว่าพวกเดียวกันกิ๊กเว้ยแม่ง
หายไปแล้ว
โอ้โหแล้วไม่ต้องเป็นกูด้วยวะ
หายไปแล้ว
แม่ง
ใช่เหรอหายไปแล้วเหรอ
มันนิ่งนะมันนิ่งนะเมื่อกี้มันก็นิ่งอยู่เลยในตึกอะ เนี่ยระเบิดอีกแล้ว <laughs> อย่างนี้เลยเมื่อกี้โดนอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันกิ๊กมาอีกแล้วว่ะพีท มันกิ๊กว่ะเฮ้ย
สองเราเดินหาด้วยกันมา
เมื่อกี้โดนอย่างนี้เลยระวังนะ
กิ๊กว่ะ เฮ้ยดีเจอแล้วดิ
ไปแล้ว
เสียงรถแถวนี้ สองลงนะ
โอเค เป็นไงบ้าง
เสียงรถแถวเนี้ยเมื่อกี้
แม่งไอ้นี่แม่งนักจู๊กเหรอวะ
เฮ้ยนี่มันนักโจ๊กว่ะ เดี๋ยวได้ไปดักรอหน้าวงแล้วงั้นอะ
เออ แล้วเอาละโธ
อืม่
แม่งกูตาย แย่วะ
<laughs> มีคนแตกว่ะทุกคน มีคนแตกว่ะ
เอ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ โอ้
สวัสดีครับพี่ธินากรครั
เฮ้ยมันข้ามไปฝั่งนู้นแล้วว่ะ
บ โอ้ยปากกา
มันกระโดดอันนี้
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไปกระโดดต่อยไป
อันนี้มันเหลี่ยมนะเนี่ยอันนี้มันเหลี่ยมนะ
บนเนิน ล่าสุดมันยิงตรงหินแล้วก็น่าจะวิ่งเนินแล้ว อุ้ยเชี่ยมันผิวเหรอเนี่ย
เรียบ
เอ
อืม
โอ้
อ
ผิวเหรอไอ้หนุ่ม
ย
มึงฆ่ากูใช่ไหมมึงฆ่ากูใช่ไหม มึงฆ่ากู
จอดแล้ว
แม่เอ้ยรอบนี้ผมทำ challenge ของพี่
ไปแล้วครับทุกคนเจอกันเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับ
โจด้วยนะครับผม 400 ดวงอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพี่โจ
ครับทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
โอเค
ขอบคุณแชร์ขอบคุณไลค์ขอบคุณ sub ด้วยนะคะขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้ว